เสียงนี้เลยค่ะช่างเสียงนี้เลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะหมุนอีกรอบก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ใช่เลยค่ะเสียงนี้แน่นอนค่ะ
เรื่องซ่อมเนี่ยไว้ใจผมได้อยู่แล้วครับผมเป็นช่างนะครับซ่อมได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
แล้วนี่ต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ก็ประมาณห้าหกชั่วโมงได้ครับ
โอ๊ยไม่ได้เลยค่ะหกชั่วโมงมันนานไปค่ะฉันต้องรีบใช้รถด่วนเลยนะคะ ช่างรีบให้หน่อยค่ะ
ถ้าด่วนเนี่ย ต้องเพิ่มมันนี่ซะหน่อยนะครับ
เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ แปดพันได้ครับ
แปดพัน ทำไมแพงจังล่ะคะ
นี่นะ อู่ผมเนี่ยถูกสุดแล้วนะถ้าน้าไม่อยากซ่อมเนี่ยก็เราไปซ่อมที่อื่นไป ไป
ค่ะค่ะเดี๋ยว ไปหยิบตังค์หลังรถให้นะคะ
ก็แค่นี้
นี่ค่ะแปดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า ครบ ไปนั่งในห้องแอร์ได้เลยนะ ไป
รีบมาหน่อยนะคะ
เออเดี๋ยวรีบเดี๋ยวนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แจ้งหวานเจี๊ยบเลยว่ะได้ตั้งแปดพัน เอา คนละสี่พันครึ่งครึ่ง กูว่าไม่พอแน่เลยว่ะค่าซ่อมแค่นี้ เฮ้ยไอ้แจม เดี๋ยวไปดูในรถดิว่ามีของมีค่าอะไรหรือเปล่าไปเอามาเพิ่มแล้ว ได้ดิวะ ไอ้กล้อง โอ้โหทองเก็บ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 สบายแล้วว่ะ
อ๋อไม่เอาหรอกเรียนไป
ไม่ค่อยมีเลยว่ะของเนี่ย
อุ้ยกล้อง เฮ้ย อันนี้กูว่าเป็นเงินผัวแน่เลยที่มาซ่อนเมีย
แล้วก็หวานหมูสิวะ
สบายบือทั้งชาติแน่เลย ไอ้กล้องกูบอกมึงใช่ปะ ว่าเล่นแมนยูอ่ะเป็นไงเสียสามหมื่นฟรีเลยกู
เฮ้ยไอ้เจมส์มึงบ่นอะไรเยอะแยะวะฮะมันจะไม่ต้องเครียด เดี๋ยววันนี้เนี่ยทำตามเหมือนเดิมแผนเดิมคุณรับรองเลยว่าได้เยอะกว่าสามหมื่นแน่นอนโอเคเปล่า
เออ
บ่นอะไรเยอะแยะวะ
เฮ้ย มึงใครวะ
มึงเด็กใหม่เหรอ
ครับครับใช่ครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ยไอ้เจมส์ สอนงานเด็กใหม่ดิ
ได้เดี๋ยววะ เน่เด็กใหม่มึงทำแบบพวกกูเนี่ยมึงต้องฟังพวกกูมึงเข้าใจปะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อืม ตอนนี้มึงดูโจรยังวะเนี่ยเดี๋ยวมึงทำพวกกูเนี่ยรับรองอ่ะมึงรวยเลยแน่
จริงนะครับ
เออไหนๆก็มาแล้ว มึงตามผมมาเนี่ย
ครับครับ
มา เอาไป ขนมวะ
เฮ้ย เหยื่อมาแล้วเว้ย ทำตามแผนเดิมนะเว้ย อ่าฮะ สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่ารถเป็นอะไรเหรอครับ
เออ รถเสียค่ะ ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์เป็นอะไร มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อ รู้แล้วครับผมซ่อมได้ครับงั้นคุณลูกค้ารอตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปเอารถเข้ามา เฮ้ย ขยับรถ เอ่อ เฮ้ย เฮ้ยเจมส์ สตาร์ทรถสิสตาร์ทรถ เฮ้ยเจมส์ สตาร์ทรถสิสตาร์ทรถ โอเค
เสียบแบบนี้เลยค่ะเสียบแบบนี้เลยใช่เลย
เฮ้ยเจมส์ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
ใช่เลยค่ะแบบนี้เลยเสียงนี้เลยค่ะใช่เลย
พอโอเคโอเค โอเค อ่า ลูกค้าครับ เสียหลายอย่างเลยครับหม้อแปลงก็เสียสายไฟก็ขาดน่าจะได้ซ่อมหลายอย่างเลยอะห้าหกอย่างเลยอะ ค่าซ่อมเนี่ยผมดูดูแล้วน่าจะประมาณห้าหกหมื่นได้ครับ
ฮะ ห้าหกหมดเลยเหรอ
เออใช่ครับ แล้ว ลูกค้าติดใจอะไรเลยไหมครับให้ซ่อมเลยไหม
ไม่ติดอะไรหรอกค่ะ แต่ช่างใช้เวลาซ่อมนานไหมคะ
อ๋อแค่สองสามชั่วโมงเองครับ
ซ่อมเลยก็ได้ค่ะ
งั้นเชิญลูกค้าเนี่ย เชิญลูกค้าเนี่ย ไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆก่อนก็ได้นะครับเชิญครับ
เออแก
คนโง่เลยวะ
หน้าตาดีนะเว้ยแต่โง่ไปหน่อยวะ
เฮ้ย รถเนี่ย ไม่มีอะไรเสียเว้ย เดี๋ยวไปนั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆก็ได้ละห้าหกหมื่น เออ เฮ้ย ลางพงตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากเลยนะเว้ยทำได้ดีมากเด็กฝึกงาน
ครับครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
เสร็จแล้วครับคุณลูกค้า ทั้งหมด หกหมื่นห้าพันเจ็ดสิบบาทครับ เดี๋ยวผมลดให้เป็น หกหมื่นห้าพันถ้วนพอครับ เชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับ เชิญครับ แล้ววันหลังเนี่ยค่อยมาซ่อมใหม่นะครับ เฮ้ยไอ้เจ๊ ไอ้เด็กใหม่มานี่ดิมาครับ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  ได้มาหกหมื่นห้าเว้ย มึงเนี่ยเป็นเพื่อนกู ทำงานกูมานานละ แต่กูให้สามหมื่นเอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวล่ะส่วนมึงไอเด็กใหม่ เดี๋ยวกูให้มึงห้าพันพอเอาไป
ครับครับขอบคุณครับ
ตั้งใจทำงานกูดีๆล่ะอยู่กับกูเนี่ยไม่มีวันจนเว้ยไม่ได้รวยรวยรวย
ได้ครับได้ได้ได้
ไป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 เล่นไปจะไปเล่นที่ไหนก็ไป อ่า ลูกค้ามาซ่อมรถเหรอครับ
ใช่ครับรถผมเนี่ยเวลาขับระยะไกลเนี่ยเสียงมันก็แกะก็แกะครับเดี๋ยวช่างช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ
เฮ้ยเจม
ไปสตาร์ทรถสิ
เออช่างครับช่างครับ ช่างคนนู้นไม่ใช้เหล็กตีแล้วเหรอครับให้เสียงมันดังก็แก๊กก็แก๊กไงครับ
เอ่อ พูดอะไรของคุณนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ ต่อเลยครับเชิญเลยครับ เออช่างครับ ช่างโบกมือทำไมเหรอครับ อ๋อผมรู้ละ ช่างจะให้ช่างคนนี้ไปเปิดลำโพงใช่ไหมครับจะได้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างนี้ไงครับ
เฮ้ย พูดอะไรของมึงวะเนี่ยฮะกูไม่รู้เลย
ล่ะครับ พอดีวันก่อนเนี่ยแม่ผมเอารถมาซ่อมที่อู่เนี่ยครับ แล้วค่าซ่อมเนี่ยก็แพงมากเลยนะครับ แถมอีกอย่างเนี่ยเงินและทองในรถเนี่ยหายหมดเลยนะครับนี่ช่างสองคนโกงเงินแม่ผมหรือเปล่าครับ เออแม่ครับ นี่แม่ไปไหนมาเหรอครับ แล้ว ทำไมหน้าเครียดแบบนั้นแม่
แม่เอารถไปซ่อมที่อู่สิลูกทั้งเงินทั้งทองของแม่หายหมดเลย
แล้วแม่ไปซ่อมแถวอู่ไหนเหรอครับ
เพราะแถวบ้านเรานี่แหละลูกใกล้ๆกับเทศบาล
เออผมว่าแม่ไม่ต้องเครียดนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแม่พักผ่อนดีกว่าเนาะ
ฝากไว้นะลูก
ครับ
เอ้ย ไม่ใช่ผมไม่รู้เรื่องอาจจะเป็นอู่คนอื่นหรือเปล่า
ใช่ ไอ้พี่เนาะ
เออ
เอออู่แล้วไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ
อ๋อเหรอครับ ชาคิด
ครับ
คุณอธิบายมาสิ
ได้เลยครับ ไอ้สองคนนี้แหละครับที่โกงเงินลูกค้าแถมยังไม่พอยังโกงค่าซ่อมลูกค้าอีกแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่เคยเข้าบัญชีของบริษัทเลยครับเข้าในบัญชีส่วนตัวของพวกมันสองคนหมดเลย
เฮ้ย
ทีนี้จะแก้ตัวไงล่ะครับ คาดไม่ถึงใช่ไหมครับว่าอู่นี้เนี่ยมันเป็นอู่ของผม
เจ้าของอู่
ใช่ครับ สิ่งที่พวกคุณสองคนทำเนี่ยเขาเรียกว่าเอาเปรียบลูกค้าหรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือฉ้อโกงคนอื่น ในอู่ของผมเนี่ย รับพนักงานอย่างคุณไม่ได้นะครับนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย พวกคุณสองคนไม่ต้องมาทำงานที่อู่ผมอีก
เออ เจ้านายครับผมขอโทษนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจครับผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมขอโทษนะครับอภัยผมเถอะนะครับนะครับ ผมผมขอโทษจริงๆนะครับ
พอ ผมไม่อยากฟังเหตุผลอะไรจากพวกคุณสองคนทั้งนั้น แล้วก็เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลยเพราะเงินที่คุณโกงไปเนี่ยผมได้แจ้งความกับตำรวจไว้หมดละ ออกไปจากอู่ผมซะไป ไปดิ
โอ้ย